พี่เก๋บอกว่าไม่ให้พูดเรื่องไม่อยู่
ใกล้แล้วลูก
บอกให้ขายของพี่เก๋บอก
เอา
หรอ
<laughs> ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงกับ teaser
ไม่อยู่อะค่ะไม่อยู่อะ
คุ้มค่ากับการรอคอยเพราะทุกคนว้าว
โอ้ใหม่ดีใจมากค่ะ ก็ไม่ไม่ไม่รู้ feedback ขนาดไหนแต่ว่า อาจจะนักแสดงทุกคนคุ้มค่ามากค่ะ เพราะเราเตรียมตัวที่จะแบบทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
อืมอืมอืม
จ๋า
อ่า
คนตื่นเต้นคนอะไรกันอย่างนี้ตัวเรากดดันไหมว่าคนโอ้ใหม่
คนตื่นเต้นมากใหม่
davikah มาแล้วกดอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
คือใหม่อะไม่กดดันตัวเองเลยค่ะ แต่ใหม่อะกดดัน ทีมงานบอกว่าเอามาให้ใหม่ดูได้แล้วใหม่อยากดูมาก
เออ
อ่ะเพราะหลายคนถามว่าใหม่อยากไปถ่ายช่วงไหนเพราะว่าเราเดินทางตลอดเรามีเวลาไปถ่ายตอนไหน
โห นั่นดิ
เอ้า
อ้าว ไม่
นั่นไง
เออ
ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าไม่ถ่ายแบบอัดมากค่ะ อย่างเช่นคิวปกติละครมันจะจันทร์พุธศุกร์หรือศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนแต่ว่าของใหม่เรื่องเนี้ยมันยาวไปถึงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์คือแบบ คือใหม่อาจจะยังมีวันว่างสักวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพุ่มกับก็คือ เจ็ดวันอย่างเงี้ยค่ะ ทีมงานก็คือลุยเรื่องแม่หยวกกัน เพื่อที่จะได้ on air ให้ทันนะคะ
กับกับวลีเด็ดเลยเนาะสตรีไม่ใช่เพียงหมาก
อ่า
มากบนกระดาษ
เออ
โอ้โห
มุเลิศ
มันจะเป็นไวรัลเลยมะ
ก็หวังว่าจะเป็นไวรัลนะคะเพราะว่า
เออ
โอ้ทุกคนต้องต้องรอดูเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เอ่อประวัติมันไม่ใช่เรื่องอิงตามประวัติศาสตร์แบบ หรือว่าเป็นละครประวัติศาสตร์ค่ะ แต่มันเป็นเอา inspiration แล้วก็กลิ่นอายมาปรับแต่งดังนั้นมันจะมีบางเรื่องที่มันจะสะใจหลาย
อ่า
ๆ อย่าง
คือเรื่องนี้เหมือนทีมนักแสดงทุกคนมั่นใจเลยว่าแบบใน
เออ
TikTok หรือในโซเชียลคุณจะต้องเอาวลีต่างๆไป cover ไป lip sync กันเต็มเลย
เออ
ไม่มั่นใจค่ะ
เอา
เราไม่มั่นใจคนเดียวเลยเหรอไม่
ไม่แต่มันต้องเพราะบท บทมันน่าจะ
ไม่หนูไม่อยากกดดันอะไรทั้งสิ้นเลย อยากอยากให้แบบทุกคนแบบเข้าไปด้วยความไม่คาดหวัง
เออ อืม
เพราะเวลาเราไม่คาดหวังเราจะ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเราก็จะได้เกินหวังที่เราคิดเอาไว้ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าไปดูแบบชิลๆอะค่ะ
อ่า อ่า อ่าไม่
เพราะว่าไม่เชื่อว่าคนที่ได้
ให้พี่สองคน
ไม่ค่ะคือใหม่ใหม่รู้สึกว่าถ้าคนที่เอ่อ
ที่ปวดตาปิดหน้าทำไม
ไม่คาดหวัง
คิดไม่ออก
ไม่คาดหวังคนคนคาดหวัง
คนที่
คาดหวัง
ไม่ไม่พี่อย่าเพิ่งโยนมา
ที่จะไปโคบ
พี่อย่าเพิ่งโยนมา
เออ
หนูขอคิดก่อนแป๊บนึง
เออ
เอออ่ะฮะคิด
davikah อองเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะคะ หนูไม่ได้ออกงานนาน
เธอจะอองออกสื่อไม่ได้นะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
เอ้า
หนูกำลังคิดว่า
กินนมแอลมอนด์
ไม่สมาธิสั้นแล้วนะ
ไม่เอามาที่สั้นพี่ถามว่าอะไรนะคะ
เดี๋ยวกินแล้วครับ
พี่ก็ลืมคำถามไปแล้ว
เออเออ
เราต้องกินนมแอลมอนด์ใช่ไหม
อ๋อหนูไม่อยากให้คาดหวังค่ะ
เออ
เพราะว่าทุกคนจะได้สนุกและก็
เออ
joy นะ moment นั้นเลยค่ะ
เออ นี
ใช่เหรอ
่ อันนี้คือถ่ายเสร็จปิดกล้องไปแล้วเนอะน้องใหม่เนาะ
ใช่ค่ะเพิ่งปิดไปเอ่อ ไม่ถึงอาทิตย์เองมั้งคะ
เออ แต่มันเป็นฟอร์มใหญ่เหมือนกันเนาะฟอร์มยักษ์
อ่ะ
ใช่ค่ะ เราก็เลยแบบเร่งทำงานกันมากเลยค่ะ เพื่อให้มันออกมาดีที่สุดอาจจะใช้เวลานานหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างใหม่อย่างใหม่หลายคนอ่ะถ้าให้ใหม่แนะนำคน
มันจะมี
cover ท่าเป็ดกับท่าพับเป็ดของเราเรามีวิธี
เออ มันต้อง
เออ
ยังไง
มันต้อง
ต้องทำยังไงให้มันดูแบบว่าเป็น
เป็นใหม่
ธรรมชาติ
ตรงปก
อย่าทำตอนอยู่คนเดียวนะ
อืม
เอา
เอ้า
ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นโยคะหรืออะไรเงี้ยค่ะ อาจจะได้รับ
อ่า
การบาดเจ็บช่วงบริเวณหลังได้ดังนั้น
อ่า
แนะนำให้มีเพื่อนๆช่วยลองหรือช่วยแบบ
จับกระดูกกระเดี่ยวเหรอ
support
เออจับคอจับอะไรให้ลงไปจะได้ไม่แอค
เอ
อ่าและจริง
แต่
อ
ใหม่สอง
ถ้าคนที่เล่นโยคะอยู่แล้วสบายมากเลยค่ะใหม่เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ
ยังใหม่ดิ
ซึ่ง
ใหม่เชื่อว่า
ใหม่
ใหม่ทำได้
ทุกคนทำได้
สบายเลย
ดี
โอ้ใหม่ทำได้ทำได้สบายมากคือ
ไหนทำให้ดูหน่อยสินะใหม่
มันมันเป็นเออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อ่าแสดงว่ามันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเรา
คือตอนที่รับเล่นบทเนี้ยค่ะพี่รักคือคนที่ติดต่อแล้วก็เป็นคนที่แบบเขียนบทค่ะสิ่งแรกที่พี่รักส่งข้อความมาเลยก็คือว่าถ้าจะเล่นบทนี้ต้องทำท่านี้ให้ได้
ค่ะ
อ่า
หนูก็เลยรีบลงไปทำแล้วก็ส่งข้อความกลับเลยว่าสบายมาก
อ่า
เอ
ค่ะ
อ่าแต่ใหม่ใหม่รู้สึกกับพอมาเล่นเรื่องนี้มันก็จะมีคำถามเดิมที่ถามว่าใหม่ชุดไทยหน้าไม่ได้ไปกับชุดเลย
้ย
ใช่
ตรงนี้รู้สึกไงกับมันจะติดไปทุกครั้งที่เราใส่ชุดไทย
ให้โอกาสใหม่ให้โอกาสใหม่ให้โอกาสใหม่หน่อยค่ะ
เออ
ใช่ว่าแบบใหม่ชอบใส่ชุดไทยด้วย
เพราะว่าชุด
เออ
เพราะว่าชุด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
รอบนี้คืออลังการ
โหชุดรอบนี้นะคะแบบดีมากๆอยากให้ทุกคนได้แบบได้ดูเรื่อง
ผ้าไทย
detail กันนะคะ
อืม
ใช่เพราะว่ามันตีความแบบแตกต่างไม่ใช่แค่ใหม่คนเดียวทั้งสนมทั้งสี่ทิศเลยค่ะ
ไหล อ่า
อืม
จะมีสักกี่ผืนกี่พับสำหรับผ้าสำหรับแม่หยวก
โหเป็นร้อยค่ะ ใส่ชุดเป็นร้อยเย็บสดชุดเนี่ยเป็นร้อยชุดเลยค่ะ แล้วก็ไม่รวมกับที่ทำแตกทำขาดไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเป็นเป็นเป็นผ้าผ้าที่ใช้งานแล้วจริง ๆ มันจะมีความแบบ
อ่า
ความกรอบมา
เจอ
เพราะมันแบบบางผ้ามันก็ร้อยปีอะไรเงี้ยค่ะใหม่ก็ทำแตกไปเหมือนกันเวลานั่งอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ๋อเหรอน้องใหม่ก็เลยซื้อผ้านั้นเลยรับผิดชอบ
ใหม่ก็ขอโทษแล้วก็กลับบ้าน <laughs> ไม่ได้ซื้อคืนนะ
จริงเหรอ ยากสุดคืออะไรอ่ะใหม่เรื่องเนี้ยนอกจากการแสดงหรือว่าแบบการทำงานที่มันต้องใช้เวลาเยอะแล้วอ่ะ
ที่จริงทุกโปรเจกต์ยากเหมือนกันหมดค่ะ ดังนั้นยากสุดเรื่องนี้ใหม่อาจจะตอบแบบ specific เป็นหัวข้อหัวข้อไม่ได้ แต่ด้วยมวลรวมและการทำงานทุกงานมีความยากหมดค่ะ
เออ
แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะ based on true story อาจจะมีคนอาจจะมีคนที่อาจจะต้องหวั่นใจเพราะเรา represent คนที่มีตัวตนจริง
อ่า
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราอาจจะต้องแบบเคารพแล้วก็กราบไหว้ขอขมาให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็มันจะมีฉากใหญ่ๆฉาก เช่นเอ่อฉากการถูกถูกประหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็ต้องแบบทำให้ถูกต้องค่ะ
อืม อืม
หลายๆคนอาจจะแบบกังวลเรื่องนี้ ซึ่งใหม่เองก็กังวล
อ่า
อ่ะจริงๆถ้าใหม่จะแนะนำให้คนดูให้ต้องให้ดูแบบไหนถึงจะแบบว่าไม่จับผิด
ใหม่อยากให้ทุกคนดูแล้วไม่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 เปรียบเทียบอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเข้าใจแหละทุกคนต่างความคิดเห็น เข้าใจมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนดูถ้า ถ้าดู real time ไม่ได้
เออ
ก็ดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะทาง oneD ใช่ค่ะ
มีวันดีเออ แต่ว่าเหมือนคำพูดว่ามันเหมือนเราตั้งรับไว้เหมือนกันว่ามันจะต้องมี feedback บวกลบแน่นอนอะไรเงี้ยว่ามันจะต้องเจอ
แน่นอนใหม่ แน่นอนเพราะว่าเพราะว่าใหม่รู้สึกคนเริ่มคาดหวังอะค่ะใหม่ก็เลยอยากจะแบบเบรกๆนิดนึงเผื่อแบบเผื่อพี่ๆอาจจะคาด
อืม เออไม่โหมไฟไม่อยากโหมไฟเข้าไป
ใช่เพราะหนูเองก็คาดหวัง แต่ว่าหนูก็พยายามแบบ
อืม
เก็บความรู้สึกไว้
เออเพราะเพราะใหม่ก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาอย่างที่เราคิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเราเชื่อว่า
อ่า
เรามั่นใจว่าคนจะชอบ
อ่
เราเรามั่น
ตอน
า
ใจว่าคนจะชอบ
แรกเมื่อไหร่นะตอนแรกเมื่อไหร่นะ
เริ่มแรกเมื่อไหร่
ตอนแรกวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานี้นะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ
พุธพฤหัสทางช่องวันค่ะ
อ่า
อ่าอ่ะ มาที่เรื่องงานเราบ้างน้องใหม่ช่วงนี้แบบคนจับเฮ้ยเหนื่อยเลยเหรอ
ค่ะ เหนื่อย
เนี่ยเราเองเป็นคนที่แบบพรีเซนเตอร์เยอะอะไรเงี้ยตอนนี้มาตรการการรับงานอะไรมันต้องเข้มงวดมากขึ้นไหมน้องใหม่
ก็คือพี่ๆจะเอ็นเข้าเรื่องนี้เลยนะคะ
เอออย่าไปพูดแต่ว่าเป็นพูดถึงเรื่องอะไรเออเอากว้างๆกว้าง
<laughs> คือสำหรับใหม่เองอะค่ะ สำหรับใหม่เองนะคะ ใหม่ก็เอ่อ การรับงานนะคะใหม่ใหม่โชคดีที่ว่ามันจะมาจากผู้ใหญ่ก่อน
ๆอืม
แล้วผู้ใหญ่อะก็จะมีการถ้าอะไรที่รู้สึกว่า มีความกลิ่นอายแปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
เขาก็จะถามวงใน
ค่ะ
แล้วพี่ๆวงในก็จะบอกมาว่าอันนี้อย่ารับเลยหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ก็มี
อืม แสดงว่าที่ผ่านมาก็มีที่เจอที่เป็นแปลกๆเอ๊ะอะอะไรอย่างนี้
คือก็เคยได้ยินมาค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะ พี่ที่ผู้จัดการใหม่อะนะคะเขาก็อาจจะไม่ได้เล่าทุก
อืม
detail ให้ใหม่ฟัง
อุ๊ยเขาไม่บอกเราเลยเหรอผู้จัดการเราตาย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 
ใช่เงินได้เท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
โอ้
ไม่แล้วล่ะและและใน part ของเราเรามีกระบวนการในร่วมการตัดสินใจยังไงบ้าง
อ๋อมีค่ะ อย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นเราอันนี้เลยนะคะ
เออ
อ่าจะ
เออยกตัวอย่างยกตัวอย่างสิเออ
กูลิโกะอัลมอนด์โฮกะค่ะ อย่างแรกเลยคือเขาเป็นอ่ะโหกูลิโกะเป็นแบรนด์ใหญ่อันดับ
อ่ะ
อืม
หนึ่งในประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วมาติดต่อนี่ไม่แทบจะไม่ต้องเช็คอะไรเลยค่ะแค่เอา
อุ้ย อืม
product มาลองแล้วชอบแล้วก็ร่วมงานค่ะ
อืม
อืมแล้วถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆล่ะ
ที่อาจจะ
อื่น
ถ้าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มันเหมือนอ่าเพิ่งเริ่มต้นหรืออาจจะมีแบบเกิดขึ้นมาใหม่อันเนี้ยค่ะ
ไม่ได้แบบ
เราอาจจะต้อง เช็คนิดนึงค่ะแต่
ๆอืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราเช็คจนถึงเท่า
จนถึงตรงไหน
ที่สุดหรือยัง
ที่เรา รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็ไม่อาจรู้ได้อืม
อืม มีความหลอนไหมน้องใหม่พอเห็นแบบเคสที่เป็นแบบ
หมาย
กำลัง
ประเด็น
ว่าหมาย
เป็นประเด็นอะไรอย่าง
ปรากฏการณ์อย่างเงี้ย
ว่าประเด็นนี้หมายหมายว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่เหมือน สะเทือนวงการ
อืม
นักแสดงเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าทำให้ เราเราจะต้องเลือกรับให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จากที่ระมัดระวังอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังไปอีกใช่ไหม
มากกว่าอีก
จริงค่ะ แล้วมันเพิ่มความกลัวมาด้วยอะค่ะ มันไม่ใช่ความระมัดระวังอย่างเดียว มันเหมือนมันมันมันกลัวด้วย
กลัวด้วย
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราก้าวผิดขาหนึ่งมันก็คือสิ่งที่เราทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็กลัวค่ะ
เขามีการเพิ่มเงินให้มาเขาอยากรู้ว่าด้วยความที่เป็นใหม่ davikah
โอ้อยากได้ใหม่ davikah มากยอม
เคยเจอไหม
ให้อีกหนึ่ง
ทุ่ม
บาง
เท่า
เออ
งานไหนคะ
บางอันบางแล้วแต่บางบางที่เคยปิดมาแล้วแปลกๆอ่ะ
บาง บางแบรนด์ที่แบบว่าเอ้ยมาแปลก
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ เพราะค่าตัวเรียกไปก็หยุดกันหมดแล้วค่ะ
อ๋อหยุดตั้งแต่ตัวเลขเลย
อุ้ย อุ้ย
หยุดตั้งแต่
อุ้ย
ไอ้นี่เลยเหรอเฟสแรกเลยเหรอเรียกปุ๊บหยุดเลย
อืมอืม
อุ้ยส้มก็ยังแพ้เลย
ๆเออ
ส้มก็หยุด
ได้ค่ะ แต่ว่าสู้ค่ะ
อ่
อ่
เออทำไม
แบรนด์นี้
า
า
สู้ค่ะแบรนด์นี้
เออ
เออ
สู้ค่ะ
พี่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเซ็นปีสามเลยเถอะ
ปีที่สามต้องมาแล้วล่ะ
น้องใหม่แล้วมีมีแบบได้เข้าไปเฉียดหรือเข้าไปใกล้เคียงบ้างไหมฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กับอะไรคะพี่ต้องพูดชื่อค่ะ
มีไหม อย่าไปพูดเขาเนี่ยธุรกิจอาหารอะไรเสริมอะไรพวกเนี้ยที่มัน
ธุรกิจแนวแนวเนี้ย แนวแบบ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ขายตรงลูกโซ่ลูกโซ่
ยังไม่เคยเจอไม่มาถึงเรา
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะ แต่ก็ติดตามนะคะ ติดตามติดตามอยู่เพื่อเป็นเหมือนแบบ
อืม
เออมันก็เหมือนเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งให้กับคนในวงการได้ค่ะ
อืม
เพื่อนเราในแวดวง
ยังไม่ได้ถามเลยค่ะยังไม่ได้ถาม
พอรู้จัก อ๋อยังไม่ได้ บอก
ไม่เขาถามแล้วเขาถามแล้ว
เออถามไม่เพื่อนเราในแวดวง
ไม่ก็นี่ไงหนูบอกว่าหนูยังไม่ได้ถามเพื่อนหนู
ใช่ยังไม่เคยไปถามเพื่อน
แต่มึงถามแล้วไง
เลย
เออ
ไม่ก็ใช่ไง
อ๋อพี่ถามหนูแล้ว
เออ
เดี๋ยวหนูจะหนู
เออมีไหมมีไหมเราได้แบบว่าได้ติดตามได้เห็นได้ทราบไหม
หนูอยาก หนูไม่ได้ถามเพื่อนหนูเลยอะค่ะ
อืมไม่มีใครแบบ
อืม
ถ้าที่ดูตามข่าวก็ไม่มีค่ะยังไม่มีใครแบบเป็น
มาเล่า อืม
ยังไม่มีคนใกล้ตัวเรา
อืม
ใช่นะคะยัง
อะไรเราไม่งงไม่ได้งง
ยังยัง
เออยัง
ยังค่ะยัง
เออ อ่ะมาเรื่องพี่เต๋อดีกว่ามา
เออแล้วพี่เต๋อค่ะมามามา
เออเป็นไงบ้างเขาบอกว่าเขายอม
พี่เธอยังเหมือนกัน
ไม่เขายังไม่ได้ยังไม่ได้ถามเรื่องเต้น
ยังไม่ได้เอาเลย ยังอะไรเนี่ย
เราแวงไปหมดแล้ว
เอ๊ะ วันนี้เป็นอะไร
เออพี่เต๋อเขาบอกเขายอมเราคนเดียวตอนเต้น
เออตอนนี้เบอร์เบอร์นะ
TikTok
เออเธอเขาเล่น
อืม เขาบอกว่าถ้าถ้าไม่เต้น
จะได้รับบรรยากาศมวลอีกแบบหนึ่ง
เออ
เออมันเป็นจริงไหมหรือว่าเนี่ยเราได้แก้ข่าวแล้ว
หรือว่าเขากล่าวหรือเขาใส่ร้ายเราอย่างนี้
เออ ขอโอกาสแก้ข่าวหน่อยมาค่ะ
ไม่แก่
อ้าวมันเป็น
จริงทุกคนก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ
อ่ะ
เราจะ ทำหน้าตายังไงเราก็ต้อง
หรือเราก็เราก็ตึงใส่เลยอย่างนี้เหรอ
เออเออ
ใช่นิดนึงนิดนึงแต่ว่าพอผ่านไปแบบห้านาทีสิบนาทีเราก็จะรู้สึกว่าคือมันมีเรื่องครั้งหนึ่งค่ะที่ใหม่ตึงพอตึงปุ๊บมาตื่นเช้ามาใหม่เจอพี่ใหม่ก็บอกพี่ว่ามาเล่นกันแล้วพี่เขาก็ยอมมัน
เออ
อ๋อ
ก็จบ
อ่าอ่า
จบที่คือยังไงพี่เต๋ออ่ะอย่าดื้อเลย
อ่ะได้ผล
อ่า
พี่อย่าดื้อเลยเพราะยังไงพี่ก็ต้องยอมหนูอยู่ดี
เออ
ฝากไปบอกด้วยนะคะ
อ่ะ
แต่
เออ
แล้วตอนแรกคือ
แต่บอก
แต่ว่าเรารู้ทางเขาแล้วสิว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้อะไรจากเขาเราก็แค่
ไงตอน
แกตึงตึง
ทำตึงใส่
ใช่เขาก็เก๊กเก๊กอาร์ตเก๊กแบบไม่เล่นแบบไม่เล่นหรอกอะไรแบบนี้มัน
อ่า
keep cool look มันไม่
เออ
ผลสุดท้ายก็ต้องยอมหนูอยู่ดี
เออเขาบอก
ไม่ไม่เล่นแต่ทำถึงทุกคลิป
ค่ะ
เออ
เป๊ะทุกตลอดอินนง inner
หนูว่าเขาชอบแหละลึกๆอ่ะ
เออ
อ่ะแล้วทำไมเขาไม่ทำเองอ่ะเขาเคยมีชวนมาน้องใหม่เรามา
ใช่ปะ
TikTok กัน
เออ
เดี๋ยวมันไม่ cool เปล่าไม่รู้อ่ะไม่รู้ไงหล่อๆไงหล่อ
หรอ คือเขาเป็นผู้ชายพีคคูลอย่างนี้เหรอ
ๆไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าขัดใจไม่ได้เพราะว่าข้างรักไปแล้ว
ไม่น่าเหลือแล้วนะ เอ้ย
เออ
ไม่ใช่หรอก
ใช่เขาพูดอย่างนี้
ไม่ใช่ ขัดใจไม่ได้เพราะกลัวหรือเปล่า
เออ
จริงๆจริงๆมันมีมันมีเขาเรียกว่ามีบทลงโทษยังไงหนึ่งสองสามถ้าบอกว่าถ้าพี่แบบว่าพี่ไม่ให้ความร่วมมือ
เออเรา
น้องใหม่จะเริ่มสตาร์ทยังไงก่อน
เราไปตึงบรรยากาศ
ใหม่ไม่มีบทลงโทษให้พี่เต๋อทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าใหม่เป็นแฟนที่ very control freak อะไรแบบมันไป ไม่เลยค่ะใหม่แค่รู้สึกว่าเวลาพี่เต๋อเครียด
เออ
เขามาชวนทำอะไรตลกตลกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชีวิตมันก็เจอเรื่องเครียดงานเขาคิดบทอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็อยากให้เขามาทำอะไรแบบ
เออ
สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยกับกับใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราก็มีพลังวิเศษสามารถควบคุมเขาได้
แน่นอนอยู่แล้วค่ะมันมันแน่นอนในความสัมพันธ์มันต้องมี ค่ะ
ถามจริงๆเราดุไหมลูก
หนูเป็นคนดุค่ะ
อ่า
ดุมากด้วยค่ะหนูเพิ่งรู้ตัว
อ่าถ้า
ทำไมถึงดุกับพี่เขาขนาดนั้นนะลูก
อืมตอนไม่ดุก็มี
อ๋อ
อย่างนี้แสดงว่าอนาคตแต่อนาคตถ้าแต่งงานกันเรารู้เลย
เราผู้นำแน่นอนช้างเท้าหน้าแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs>
หรือควานช้าง
ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอกค่ะเดี๋ยวเราให้เราให้โอกาสพี่ๆก็ ดูตัวอย่างตอนต่อไปไปก่อนเผื่อหนูจะเป็น
เออ
เผื่อหนูจะเป็นแบบลูกแมวอยู่ข้างหลังก็ได้
ลูกแมวที่แปลงร่างเป็นเสือได้เหรอ
เออ
<laughs> ใช่ ลูกแมวที่เป็นเสือก็ได้นะคะรอดูตัวตัวอย่างตอนต่อไป
เออ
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 เขากลัวหรือเขาเกรงใจ
กลัวค่ะ
เออใช้คำว่ากลัวได้เลย
ได้ค่ะ
อืม
ได้แหละหนูว่านะใช่เพราะว่าหนูเคยถามพี่เขาตรงๆว่าแบบพี่กลัวหนูไหมอะไรเงี้ยเขาบอกกลัว
ใช่ไหม
มันมีสักเรื่องไหมที่
อืม
เราเขาชนะเราอ่ะ
พี่เต๋อชนะหนูทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ
เป็นเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน
เออ อาทิเช่น
เอออาทิเช่น
ทุกเรื่องอยู่แล้วเลยค่ะคือจริงๆทุกคนพี่คือถ้าพี่เต๋อเขาทำอะไรหรืออะไรเงี้ยใหม่จะเป็นฝ่ายแบบ
เลยเหรอ
support spoil พี่เต๋อแบบ
อืม
ทุกทุกอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่พอเรื่องใหม่ใหม่ก็ชนะเหมือนกัน
อ่ะ แต่ถ้าเรื่อง TikTok เอ่อถ้าเรื่อง TikTok เราชนะ
เออ
ก็ก็ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะแน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
เออ
อย่างเรื่องลงรูปอย่างนี้เขาก็บอกว่าที่เขาแซวว่าชอบอวดแฟนอย่างนี้เราเห็นด้วย
ไม่หนูไม่เคยบังคับให้เขาลงเลย
เออ
เออ
แล้วเขาก็ไม่ลงรูปอะไรเลยค่ะ
อ่า
ก็คือเขาไม่ลงรูปอะไรที่เป็นรูปเขา มันก็เลยมีแต่รูปคู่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 ไง
อ่าอ่าอ่า
ใช่ป่ะพี่เต๋อเขาไม่เล่นโซเชียลอะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แล้วมองว่าเขาอวดไหม
อวดนิดนึงเราเล่นเราเล่นไม่อวดไม่อวดแต่เขาแค่ไม่ลงรูปคนดีเหมือน เหมือนพี่เต๋อไม่ค่อยเล่นโซเชียลอะค่ะมันก็เลยจะมาทุกคนลองสไลด์ดิสไลด์ไปหนึ่งอันเนี้ยปึ้งถึงวาเลนไทน์ปีที่แล้วแล้วอะ
อ่า อ๋อ
เนี่ยปึ้งถึงสองปีที่แล้วอะไรเงี้ยคือพี่เต๋อเขาจะเป็นคนแบบไม่ค่อยลงรูปค่ะ
อืม
ลงอะไรที่เป็นวาระสำคัญ
ใช่ ก็จะต่างกันกับกับตัวใหม่ที่ใหม่จะลงค่อนข้าง
เออ
ตลอด
active เพราะใหม่จะ
แฟชั่นแฟชั่นด้วยของเรา
มี inner แรงเหมือนกันนะ
เอาสิ
ไม่ก็ลงตลอดไงน้องใหม่อยากน้องใหม่มากเลย
เมื่อกี้เป็นนางเอกอยู่นี่เป็นนางร้ายแล้วหนู
ไปเปย์ด้วยนะคะขอใจส้มให้พี่ด้วยนะคะเวลาเข้าไป
ใจส้ม
ไม่ใช่ TikTok
ใน TikTok นะคะ
เออแสดงว่าวันที่เปิดตัวผลงานคู่กันถ้ามีเซอร์ไพรส์เราโอเคไหม
อุ้ย
อุ้ย เตรียมเตรียมนิ้วไว้
เอา
เตรียมชุดเก่า
เอ้ย
สีอะไร
มี sense ไหมมี sense ไหม ไม่
เรื่องราวเกิดในนิยายเรื่องราวเกิดขึ้นในคุก
เหรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้พี่ๆไปอ่านกันนะ
โอ้
เออ
อ่าเป็นยังไงบ้างกับ
วันที่สิบสิบสิบเก้าเจอกัน
ได้ได้
อ่ากับผลงานครั้งนี้อ่ะเล่านิดนึง spoil นิดนึง
spoil นิดนึง
วันที่สิบเก้านี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไป ศูนย์สิริกิติ์ค่ะเพราะว่าจะมีเอ่อเขาเป็นเป็นงานหนังสือค่ะก็จะเป็นนิยายที่ใหม่กับพี่เต๋อทำกันค่ะก็เ
เออ
อืม
ขียนด้วยการรวมกับพี่ยะนะคะเป็นคนเขียนนิยายชื่อดังเลยค่ะหยดหยดฝนกลิ่นสนิมด้วยค่ะก็
อ่า
มาช่วยกันทำโปรเจกต์นี้ให้เกิดขึ้นค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมา อุดหนุนกันเยอะๆค่ะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยเผื่อจะมีเรื่องสองเรื่องสาม
อันนี้คือข่าวใหญ่ที่เราบอกว่าที่บอกว่ามันจะมีใช่ไหมที่คุณบอกเป็นข่าวใหญ่
ทำ
ใช่ก็ได้
ใหญ่ก็ได้
ใช่เนาะ
หรอ
ใช่เธอบอกจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ว้าวนี่แหละเออ อ่ะพูดเองจำ
อ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ละ
ขอบคุณใหม่ดา
ใช่เรา
เออใช่
วิกาค่ะ
เราไลฟ์
เรารีบกลับไปนอนละ
อ่ะรอวันที่สิบเก้า
เจอกันสิบเก้านะ
สิบเก้า
อ่ะขยี้ตรงนี้
คะ